ถ้าพูดถึงความรุนแรงโดยรัฐ คุณนึกถึงอะไร ความรุนแรงโดยรัฐที่ทุกคนเข้าใจหรือมีภาพจำเป็นอย่างไร หากกล่าวถึงการใช้ความรุนแรงโดยรัฐ สังคมอาจมีภาพจำถึงการใช้ความรุนแรงจากรัฐที่เกิดระหว่างการควบคุมตัว ทั้งแบบการใช้กำลัง กักขังหน่วงเหนี่ยว ใช้อาวุธฆาตกรรมประชาชน ดังปรากฏได้เห็นได้ตามสื่อออนไลน์ทั่วไป ดังกรณีพลทหารวิเชียรเผือกสม ที่ถูกเจ้าหน้าที่ทหารซ้อมทรมานจนเสียชีวิต ด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน และกล้ามเนื้อบาดเจ็บอย่างรุนแรง โดยอ้างว่าพลทหารวิเชียรหลบหนีการฝึก จึงต้องมีการลงโทษ นายชัยภูมิป่าแส นักกิจกรรมเยาวชนชาวลาหู่ ที่ถูกเจ้าหน้าที่ทหารด่านบ้านดินหลวง ยิงเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่ามกลางความสงสัยของสังคม ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หรือกรณีนายฤทธิรงค์ชื่นจิต เด็กนักเรียนม หก ในขณะนั้น ผู้เป็นเหยื่อจากการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจซ้อมทรมานโดยใช้ถุงดำคลุมศีรษะให้ขาดอากาศหายใจ เพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นคนกระชากสร้อยทองเพียงด้วยเหตุว่ามีรูปพรรณสัณฐานคล้ายผู้ก่อเหตุจริง หรือกรณีอื่นๆ ที่เกิดขึ้นหลังการแย่งยึดอำนาจโดยคอสอชอ และในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจพิเศษวิสามัญประชาชน สิ่งสำคัญในการวิเคราะห์ถึงความรุนแรงโดยรัฐ คือการทำความเข้าใจความรุนแรงนี้มากกว่าการมองเพียงเหตุการณ์ความรุนแรงใดเหตุการณ์หนึ่ง เพราะความรุนแรงของรัฐไม่ใช่เพียงเหตุการณ์เสมอไป แต่เป็นกระบวนการหรือสภาพสังคมและวัฒนธรรมที่ฝังลึก และดำเนินอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ ความรุนแรงโดยรัฐไม่อาจมองเพียงรายเหตุการณ์ ไม่อาจมองเฉพาะกรณีที่นายชัยภูมิป่าแส ถูกเจ้าหน้าที่รัฐยิงด้วยอาวุธสงครามจนเสียชีวิตเพียงอย่างเดียว ไม่อาจมองเพียงเหตุการณ์ที่นายฤทธิรงค์ชื่นจิต ถูกตำรวจซ้อมทรมานด้วยการใช้ถุงดำคลุมหัวให้ขาดอากาศหายใจเพื่อบังคับให้สารภาพ หรือเจ้าหน้าที่รัฐวิสามัญประชาชนที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ความรุนแรงโดยรัฐไม่ใช่การกระทำความรุนแรงในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในรูปแบบการใช้กำลังเชิงกายภาพเพียงเท่านั้น การที่พยานหลักฐานสำคัญอย่างคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ด่านบ้านดินหลวงหายไปอย่างน่าสงสัย ในกรณีของนายชัยภูมิป่าแสนั้น นับเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการของความรุนแรงโดยรัฐ การที่นายฤทธิรงค์ชื่นจิตต้องรักษาโรคสะเทือนขวัญไปตลอดชีวิต ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีกลับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มที่ละเมิด แม้ตนจะเป็นผู้ถูกกระทำ ก็นับเป็นความรุนแรงโดยรัฐเช่นเดียวกัน การที่บิดาของนายฤทธิรงค์ ชื่นจิต ต้องเดินทางยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงทุกหน่วยงานของราชการ โดยใช้เวลาหลายปีเพียงเพื่อให้คดีของลูกตนสามารถดำเนินการอย่างที่ควรจะเป็นแต่ไร้ผล หรือการที่ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ครอบครัวไม่สามารถเข้าถึงสิทธิตามกระบวนการยุติธรรมในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของลูกหรือสามีที่ถูกเจ้าหน้าที่ทำให้เสียชีวิต หรือการชดเชยเยียวยา เหล่านี้ล้วนแต่เป็นความรุนแรงโดยรัฐเช่นกัน ดังนั้นหากจะพูดถึงความรุนแรงโดยรัฐแล้ว ควรจะต้องมองเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกระบวนการ หรือในเชิงระบบที่ฝังลึกในสังคมอย่างแน่นหนา พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กฎหมายฉบับนี้ได้สร้างพัฒนาการใหม่ๆหลายประการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่กระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐ อาทิเช่น การกำหนดให้การกระทำทรมาน การปฏิบัติที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และการกระทำให้บุคคลสูญหาย หรืออุ้มหาย โดยเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทั้งสามประเภทนี้ รวมทั้งผู้บังคับบัญชาที่ไม่ห้ามปรามหรือขัดขวาง มีความผิดและต้องรับโทษ นอกจากนั้นในกรณีที่มีการอ้างว่าบุคคลใดเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทั้งสาม ใครก็ตามเพื่อประโยชน์ของบุคคลดังกล่าว มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลให้ไต่สวนโดยพลันเพื่อตรวจสอบระงับและแก้ไขเยียวยาได้ กำหนดให้สามีหรือภรรยา แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ผู้ให้การอุปถัมภ์หรือรับการอุปถัมภ์ของผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทั้งสาม เป็นผู้เสียหายที่มีสิทธิฟ้องร้อง ดำเนินคดีและได้รับการชดเชยเยียวยา กำหนดให้ห้ามส่งบุคคลใดๆกลับออกไป เนรเทศผลักดัน ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดน หากบุคคลนั้นอาจต้องประสบอาชญากรรมทั้งสาม เมื่อมีการจับกุมและควบคุมตัวบุคคล จะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงขณะจับกุม และระหว่างการควบคุมตัว และต้องแจ้งให้พนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองในท้องที่นั้นๆ ทราบโดยทันที คุ้มครองผู้ร้องเรียนโดยสุจริต ทั้งผู้พบเห็นหรือทราบการกระทำความผิดตามพรบฉบับนี้ โดยไม่ต้องรับผิดทางแพ่ง ทางอาญาหรือทางวินัย ให้ศาลอาญาคดีทุจริตมีอำนาจในการพิจารณาคดีความผิดทั้งสามประเภท โดยศาลทหารไม่มีอำนาจพิจารณาคดีในกรณีที่ทหารตกเป็นจำเลย แม้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน จะยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากในแง่มุมของการตีความและการบังคับใช้ แต่เป็นที่แน่นอนว่า พรบนี้เป็นเสมือนความหวังใหม่ที่จะมีส่วนไม่มากก็น้อยในการป้องกันและยุติความรุนแรงโดยรัฐอย่างเป็นระบบโครงสร้างนี้ เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกในอนาคต และให้ประเทศไทยได้หลุดพ้นออกจากวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดที่ฝังรากลึกได้อย่างแท้จริงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้